ครับพี่น้องครับผม มื้อนี้นะครับเป็นมื้อสันวันดีเป็นวันนะครับพระใหญ่หรือขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเนาะพี่น้องเนาะนะครับทุกปีนะครับของอ่าชาวไทยอีสานเฮาก็สิร่วมอกร่วมใจกันเฮ็ดตามฮีตเก่าคลองหลังนั่นก็คือบุญประเพณีบุญข้าวสากครับผมพี่น้อง บุญข้าวสากเป็นมาแต่ดั้งเดิมเนาะนะครับเป็นจังไดประเพณีแล้วแต่หม่องแล้วแต่บ่อนแต่ว่าทางสารคามเป็นจังไดพาพี่น้องไปเบิ่งครับผม
อภิเสกยสัพพพุทธานัง อากาปะโต ปโมทติเน
ตอนนี้กำลังสิไปใหญ่ข้าวสากพี่น้อง นะครับ พี่น้องโอ้บ้านเสียรุ่นหลายครับคนหลาย หลายคักเลยครับไปใหญ่ข้าวสากครับผมพี่น้องไอ้บรรพบรรพบุรุษครับ พิธีใหญ่ข้าวสากครับผมพี่น้องครับผม
เอานี่ตาของเจ้า
เฮ็ดมาแต่สมัย เอ่อ โบราณโบราณนะครับพี่น้องตอนนี้กำลังกระหลงหลงกระตากันครับ
ได้แล้วกันเลยไหม
เอา
ขาเข่า
อันนี้เอานี่มาก่อนพอเอาห่อเขาหน่อยห่อเขาใหญ่มาก่อน
เออ ขาเข่าก่อนหาพระเข่าก่อน
อ่า นี่
จะบอกไหมพอ
ต้องมีห่อข้าวน้อยข้าวใหญ่ดิพี่น้อง
อันนี้เขาหยาดน้ำ
เอาเอา
เอามาหุ่มเลย
ครับเอาเอาได้ใส่บัน เบิ่งพิธีพี่น้องสิไทยให้พี่น้องเบิ่งซื่อดอก นะครับบ้านบ้าน
อย่าเบิ่มมาว่าขาเข่า
อ่าบางบ้านก็สิเฮ็ดบ่คือกันอันนี้ทางสารคามกุดลังบ้านศรีรุ่นครับ
หาเข่าให้ผู้ล่วงลับก่อน
ครับ
นี่อย่างกระเทียมมา
ประมาณ
เอาแกออกแกออก
อ๋อ โอ้แกอันนี้จุ่มกันสมัยเพิ่นกินเพิ่นก็สิมานั่งอ้อมกินอยู่นี่
นี่ลาบวัวก็เอามา
อันนี้ อันนี้อันนี้ของเจ้า
นะครับอ่ะพี่น้องโอเคครับ
นี่ไอ้แม่อืม
เอาน้ำกันเด้อแบ่งกันกิน
พอกันยัง มากินนี่ละ
อืม
โอ้มีหัวเจียวพร้อม
เออเอานี่ว่าตีแนวน่ะ
เอา มามาบรรพบุรุษ พ่อแม่
ให้
สุขุสุคน
อาบตามาเดียวโอ้ยไม่เป็นชุดดอกมา
มาเอามาเอา
มันอยู่ใน
ไม่ทั่ว
เด้อ
หันเอาอยู่ในหัน
ถ้าตาถูกมาทักปัก
ลุงจ่ายบ่นี่
เอา
มีเล็บฉีกให้แทน
ห่อเขา
แม่สาวบุญเป็นคำพาบุญทองบุญคำพาสุขีสุคนเด้อ บรรพบุรุษ
มีหลายอย่างหลายแนวปิ้งปูปิ้งปลา
ยายนะครับพี่น้อง ครับ เอายายให้แล้วเด้อมาเอา มารับเอา อิทังโน
ยาตินังโหตุ
ยาตินังโหตุ
สุขิตาโหตุ
สุขิตาโหตุ
ยาตโย
ยาตโย
ขอผลทานนี
ขอ้ผลทานนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่ญาติของข้าพเจ้า
แก่ญาติของข้าพเจ้า
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ขอบุญกุศล
ขอบุญกุศล
ในส่วนนี้
ในส่วนนี้
จงย้อนกลับมา
จงย้อนกลับมา
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วย
ด้วย
เอาไว้หาม ตีกลอง ตีกลองตึมตึมเบาๆเออ ตีดังๆ ตึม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 เอาบัดนี้เอา
มารับเอาเด
สิ้นเสียงกล้องพ่อ
อ
เดี๋ยวสิ้นเสียงกลองก่อน เอาเอาจาก
ผมหลังจากนะครับยายข้าวสากแล้วก็ต้องเก็บ ส่วนหนึ่งไปไว้ให้ใบหน้าและก็อีกส่วนหนึ่งที่เพิ่นมาถวาย พระคุณเจ้าก็ มันหลายพี่น้องเพิ่นก็ต้องแบ่ง แจกพี่แจกน้องนะครับส่วนหนึ่งก็ให้ทั้ง แม่ขาวนะครับ เพิ่น ได้ ได้กินเนาะพี่น้องผมใส่คำถือบ่บู้ครับเนาะคันพระเพิ่นได้ฉันได้ฉันอันนี้เพิ่นก็ถือว่าเอามาให้ พี่น้องได้ได้กินกันนะครับอันนี้เพิ่นให้ของฝากกับกับบ้าน พี่น้อง พิธีการก็ประมาณนี้พี่น้องทุกปีนะครับของไทยอีสานเฮาครับ ท้ายนี้ก็ขออำนวยพร นะครับให้สำหรับพี่น้องกัลยาณมิตรของผมแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญนึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาให้กุศล บุญหนุนทรงทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อร่ำรวยเงินทองร่ำรวยสุขภาพครับสวัสดีครับ